สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมครับบอลรายการนี้เป็นรายบอลอ่ารายการลีกคัพนะครับอ่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราจะไปเยือนกับทีมอ่าอยู่ในโซนอ่าดิวิชั่นสามอะครับไทยลีกสามซึ่งเป็นโซนภาคตะวันออกก็คือทีมบ้านค่ายยูไนเต็ดทีมบ้านค่ายยูไนเต็ดเนี่ยล่าสุดถ้าจำไม่ผิดก็คือสี่นัดสุดท้ายนี่อ่า ล่าสุดเลย เปิดบ้านชนะราชนาวี สามหนึ่ง แล้วก็ เสมอกับไอตัว เอ ซี ดี ซี หนึ่งหนึ่ง แล้วไปเยือนชนะ รู้สึกว่าจะชนะ บี เอฟ บี แล้วก็รวมถึงชนะตัว พัทยาซิตี้ด้วยนะครับ บุกไปชนะพัทยาซิตี้ สองหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็ถามว่า ฟอร์มขนาดนี้ดียังไงก็ดีอยู่ทีมที่ว่าไอไอไอโซนเนี้ยมันมี สิบเอ็ด ทีมมันเล่นกัน สิบ นัดจบเลกแรกไปเนี่ย เมื่อสี่อาทิตย์ที่แล้วหมายถึงว่าความฟิตเขาฟิตสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าผ่านมาสี่อาทิตย์แล้วเขายังไม่ได้เตะเลยนะ ก็คือซ้อมแล้วรอเราเป็นเดือนเลย เพราะว่านี่เป็นรอบ สามสิบสอง ทีมแล้วก็ ตอนนี้เขาอยู่อันดับ อันดับสามของอ่าไทยลีกโซนนี้นะครับ แล้วก็ มีแต้ม สิบแปด แต้ม ซึ่งถ้าเทียบกับพัทยาซิตี้ที่เคยมาเตะกับเราและแพ้เรา ห้าสอง และเราโดนยิงสองลูกในบ้านนะไอ้ตรงเนี้ยน่าน่าตกใจเพราะพัทยาซิตี้อยู่อันดับหก แล้วที่ผมไปนั่งดูฟอร์มสี่นัดหลังมาที่เขาถ่ายไฮไลท์มานี่ต้องยอมรับเลยครับว่าหน้าเป้าเขาเบอร์ห้าสิบสามกับเบอร์เก้านี่น่ากลัวมากเซยะเบอร์ห้าสิบสามนี่น่ากลัวมากครับมีความเร็วและทักษะบอลนี่ก็เป็นเลิศเลยส่วนเบอร์เก้าเนี่ยทิชาฮัล ทิชาฮัลเล่เนี่ยนะครับเป็นนักเตะผิวสีเนี่ยแข็งแรงตัวใหญ่วิ่งเร็วแล้วก็ที่น่ากลัวคือลูกโด่งโดยเฉพาะการเปิดจากด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับริมเส้นทั้งสองฝั่งเขาก็จะเปลี่ยนตัวไป เอ่อเบอร์สิบมั่งเบอร์อะไรมั่งแล้วก็จะสลับกันลงไปเรื่อยๆแต่ว่าไอ้กลางคู่ของเขาเนี่ยนะครับที่เล่นกลางรับคือเบอร์สามสิบสามกับเบอร์สามสิบเนี่ย ตัวสองตัวเนี้ย เล่นเล่นบอลแล้วก็เคลียร์ดี ส่วน ที่ผมไม่กังวลเลยก็คือตัวคู่เซนเตอร์เขาเบอร์สามสิบสี่กับเบอร์ยี่สิบสามซึ่งเป็นนักเตะผิวสีคนหนึ่งแล้วก็คนไทยก็คือนรงฤทธิ์อะไรคนหนึ่งอันนี้ไม่น่ากลัวแต่แบ็คขวาเขาอลงกรณ์ทองจีนอะไรนี่น่ากลัวครับเปิดบอลแม่นมากแล้วก็อารักเดชที่เป็นแบ็คซ้ายนั่นก็ไม่เท่าไหร่ถ้า ถ้าพูดกันอ่ะดูกันตามฟอร์มนี้ดูชื่อดูชั้นดูอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยคือ ถ้าเราไปแพ้บ้านค่ายยูไนเต็ดถึงแม้จะเตะในบ้านค่ายยูไนเต็ดเนี่ยแล้วไม่ชนะนัดนี้เนี่ยคือ ทั้งนักเตะทั้งสโมสรทั้งทีมงานทั้งหมดนะครับเอามือจกหูขี้ตายอย่างเดียว ที่พูดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าประมาททีมเขานะครับแต่ด้วยชื่อชั้นด้วยอะไรเนี่ยเราไม่ควรแพ้ทั้งนั้น พูดแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าให้กีฬามีแพ้ชนะใช่กีฬามีแพ้ชนะครับ แต่ถ้าแพ้แบบวันที่แพ้แบบราชบุรีเนี่ยเหี้ยจริงๆสำหรับผมนี่ผมรับไม่ได้นะครับ วันแพ้ราชบุรีแบบเหมือนกับสโมสรไม่ต้องการอยากจะเอาชนะ ไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีสำนึกรักท้องถิ่นเลยตรงนี้ต้องโทษผู้บริหารเลยนะครับ ไม่ได้ทำให้ทีมเสียชื่ออย่างเดียวแต่เป็นจังหวัดที่เสียชื่อด้วย คุณเล่นเอาชื่อเสียงจังหวัดมาทำทุเรศอย่างเงี้ยอย่าทำอีกครับ ถ้าเล่นบอลอย่างนี้คุณก็เลิกเหลือขายทีมไปเลยดีกว่านะไอ้อย่างนี้ไม่เอา ปลุกจิตสำนึกรักท้องถิ่นนี้ได้ครับทั้งผู้บริหารทั้งนักเตะครับ หากินกับบ้านเราแล้วหากินกับจังหวัดหากินกับนี้แล้วก็พยายามให้มันเล่นให้มันนึกโขน แพ้แบบที่กองเชียร์ไม่เสียใจมันก็มีแต่แพ้แบบนี้มันทุเรศ นะวันหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับเล่นแบบเหมือนไม่อยากเอาชนะเนี่ยไอ้แท็กติกโง่ๆเลิกอะครับ แฟนบอลเนี่ยดูบอลเป็น แฟนบอลไม่ใช่ควายครับนะที่รักและเชียร์กันอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าใช้คำว่าชื่อว่าเชียงราย เข้าใจไหมครับ นี่คือสำนึกรักท้องถิ่นแม้ผมเองเนี่ยไม่ได้เกิดที่นี่แต่ผมหากินอยู่ที่นี่ผมอยู่ที่นี่มาสามสิบปีแล้วสำนึกรักท้องถิ่นผมมีสูง งั้นสิ่งอะไรที่ทำให้เกิดประโยชน์กับเชียงรายผมก็เน้นเน้นและก็สนับสนุนตลอดแต่ถ้าสร้างชื่อเสียงสร้างชื่อเสียเนี่ยผมไม่เอาชอบสร้างชื่อเสียงมากกว่านั้น อย่าทำแบบนั้นครับแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องสมาคมเอาเวลาเนี่ยมาดูแลนักเตะเราเอาเวลามาดูแล พัฒนาสโมสรดีกว่าครับ แต่กลับบ้านค่ายยูไนเต็ดวันที่หกเนี่ยนะ วันพุธที่หกนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับถ้าเพื่อนดูถ่ายทอดสดไม่ได้เนี่ยให้พยายามไปเปิดไอ้ที่ เพจของตัวบ้านค่ายยูไนเต็ดเพราะรู้สึกว่าเขาเขาถ่ายทอดเองอยู่ตลอดถ่ายทอดเองพากเองอยู่ในสนามมันมากผมไม่นั่งดูสี่แมตช์เขาก็ถ่ายทอดเองแล้วก็พากกันเองเลยเฮ้ยมันมันมันมากอันนี้ ผมอยากจะฝากถึงนักเตะครับนักเตะครับ ครั้งนี้ขอเลยนะครับต้องชนะอย่างเดียว ไม่อยากพูดเลยมากครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดู มีสมาธิกับเกมหน่อยครับ คุณดูเจ้าบุ๊กอะครับเขาก็เล่นพร้อมๆกับพวกคุณนะครับแต่เขาพัฒนาไปถึงลีกญี่ปุ่นแล้วทุกคนพัฒนาได้ครับถ้ามีวินัยในตัวเองทุกคนพัฒนาได้ถ้าหมั่นฝึกซ้อมทุกคนพัฒนาได้ถ้ามีสติแล้วมีสมาธิกับเกมตลอดทุกคนพัฒนาได้ถ้าสร้างจิตใจตัวเองให้ฮึกเหิม ทุกคนยังพัฒนาได้ครับ แต่คุณต้องมีความทะเยอทะยาน คุณอย่าเอาอาชีพของคุณมาหมดเอออยู่แค่นี้ได้เงินเดือนแค่นี้เล่นแค่นี้พอแล้วจบ แล้วชีวิตต่อไปคุณจะทำอะไรกัน ตอนนี้คุณอายุยังน้อยยังคิดน้อยใช่ไหมแต่ผมบังเอิญอายุเยอะแล้วตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นแบบคนผมก็คิดน้อยน้อยกว่าคุณอีกแต่ตอนนี้มันเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะ ฝากถึงผู้บริหารด้วยครับอย่าคิดน้อยครับ มองอนาคตอีกครับมองยาวๆสำนึกรักท้องถิ่นต้องมีให้ได้ ฝากเพื่อนๆครับใครไปเชียร์ได้ก็ไปเชียร์นะครับใครมาเฝ้าเอ่อเชียร์ไม่ได้ก็ลองไปหาดูพิมพ์ใน Facebook แล้วครับบ้านค่ายยูไนเต็ดผมเชื่อว่าเขาถ่ายทอดแน่ ก็สุดท้ายนี้ฝากถึงสโมสรประธานสโมสรเลยนะครับ สำนึกรักท้องถิ่น ต้องทำให้ได้ครับปลุกจิตสำนึกนักเตะให้ได้ปลุกจิตสำนึกทีมงานได้ปลุกจิตสำนึกตัวเองให้ได้แล้วก็ ปลุกเร้าให้อยู่ในเกมที่เป็นของเราปลุกเร้านักเตะปลุกเร้ากองเชียร์ แล้วบอลจะเตะอยู่แล้วไปดูหน้าเพจช้าเป็นเรือเกลือนี่ผมต้องไปหาความรู้หรืออะไรจากเพจของชาวบ้านเขา บ้านค่ายยูไนเต็ดถึงได้ข้อมูลมา แล้วก็วันที่สิบเอ็ดกลับมาบ้านเจอเทโรครับแล้วก็เจอกันวันที่สิบเอ็ดที่สนามครับส่วนวันที่หกเนี่ยต้องเชียร์ให้ชนะ บ้านค่ายยูไนเต็ดก่อนครับอ้อสำคัญนะครับ ชนะกี่ลูกก็ได้แต่ห้ามโดนยิงประตูเด็ดขาด